ก็ทะเลาะกันประมาณสักสิบวันได้มั้งประมาณนี้แหละก็ทะเลาะเถียงกันแล้วก็ เขาบอกว่าเออไปตายกันไปตายถ้าตายก็แค่คำเดียวนี้ถ้าอยากตายก็มึงได้ตายก็แค่นั้นแหละสามนัดไม่ว่าน้องหรือว่าใครเพื่อนบ้านก็รักพี่เหี่ยวหมดแต่เป็นคนดีมาก
โอเคโอเค
ไม่ไม่เราจอดตรงนี้ไงแกเดินไป แกพอยิงเสร็จเก็บปืนแล้วก็เอารถออกไปเลย ได้ค่ะ ได้เนี่ยเนี่ยที่คนค่ายบอกยิงแล้วก็ลงไปเลยค่ะ จ่ายิงข้างล่างซ้ำนัดโจยิงล่างเลยซ้ำนั่น ไม่เลือดแค่นี้แหละไม่ได้ อยู่ด้วยกันก็หลายปีแล้วแหละยี่สิบปีแล้วอยู่ด้วยกันอ่ะ เกี่ยวหมดเลย ไม่ว่าน้องหรือว่าใครเพื่อนบ้านก็รักพี่เหี่ยวหมด แต่เป็นคนดีมาก ก็ทะเลาะกันก็มีส่วนนะเพราะว่าพี่เหี่ยวเนี่ยมาเจ้าบ้านให้ตรงนี้แหละเอาเครื่องซักผ้ามาให้อะไรแบบนั้นแล้วรถมาให้ใช้ บ้านนี้แหละก็ทะเลาะเถียงกันแล้วก็ เขาบอกว่าเออไปตายกันไปตายถ้าตายก็แค่คำเดียวนี้ว่าเออตายก็ได้ตาย
ตายแกไปตรงนี้แล้วก็ยิงเลยครับ
เออ ถ้าอยากตายก็มึงได้ตายก็แค่นั้นแหละสามนัดพี่เหี่ยวก็หันหน้ามาทางนี้นั่งเมื่อกี้แล้วก็แฟนเขามายิง แกมาตั้งแต่เช้าเลยแหละแกเห็นรถเครื่องแกจอดอยู่ตรงนี้แกมารถเครื่อง
ใจรถของรถเครื่องกันนั้นนะครับ
ชื่อ
ปริญญาพงศ์ครับ
ปริญญาหรือแกชื่อว่าแกเล็กอะไรแกเล็กแกเลี้ยงวัวอยู่ในนี้ค่ะก็หนูไม่รู้จักอะค่ะปืนอะไรแต่ว่ามันก็ยาวประมาณแค่นี้ค่ะใช่ค่ะ เขาไม่ได้มีลูกด้วยกันหรอกค่ะ ก็ทะเลาะกันประมาณสักสิบวันได้มั้งประมาณนี้แหละก็อยู่ด้วยกันก็ทะเลาะกันประมาณสิบวันได้ แต่ก็คุยกันอยู่สองสามวันนี้ก็มากันอยู่